คำว่าตั้ว ไม่เคยกลัววัวที่ไหน
เย้ไม่ต้อง
ป๊าป๊าเดียวนะเดี๋ยวหนูทำแบบนี้ให้ป๊าป๊า แค่เบอร์หนึ่งก็ลง
เกิน เอา cheer up ใหม่
ป๋าจะสู้นะ
cheer up ใหม่
สู้ เอ้ย เอ้ย
เอ้ย ต้นหอมคิดว่าเลเวลไหนป๊าป๊าถึงจะลง
5 6 10
แรงเองแรงเอง โซเซนะครับโซเซ
หนักจริง
มันค่อยขอเสียงกำลังใจให้พี่ตีหน่อย คิดว่าตัวเองอยู่ในเลเวลไหน
น่าจะเลเวล9เลย
9 ใช่ไหม
ปากกับเลเวล 9
ปากเลเวล 9 เมื่อกี้ตีบอกว่ามันจะได้ประมาณเลเวล 9 up ขึ้นไป
3มันก็ดู
เฮ้ยสู้ๆคิดว่าตัวเองได้เลเวลไหน
เลเวล10ครับ
นี่
หัวหน้าทำไว้เลเวล8นะครับ
ถ้าเกินหัวหน้าไม่ผ่านโปรเนี่ย
เฮ้ยขอเสียงพี่อาร์มหน่อย พี่อาร์มได้เท่าไหร่หรือว่าเท่าไหร่
1
หนึ่ง
โอ้ให้ไม่เกิน6
เฮ้ยเกิน เป็นไงครับ
แค่นี้ก็ง่วงแล้ว
แค่นี้ก็วันพี่ก๊อตให้มันคุ้มตัวหน่อยเร็ว
พี่มันคอหักไม่หักมันนับได้100 กิโลพี่คอหัก
อ๋อ ชิบหายละลายนี้ โอ้ย พี่เซน เอาเมื่อกี้พูดว่าเยอะนะก่อนมาคือจะเล่นทุกอย่าง
โดนไม่ได้